จังหวะที่รถขึ้นเนินก็แบบโอ้โห
<laughs> อันนี้เป็นสะพานข้ามคลองกุยบุรีนะครับ สวัสดีครับน้องๆหนูทุกคนครับวันนี้น้องจาวาก็จะไปตลาดกันนะครับกับพร้อมกับพี่เบสแล้วก็โซดาแล้วก็เพชรนะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะนั่งซาเล้งไปตลาดกันนะครับจะมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าน้องจาวาก็ไม่เคยนั่งซาเล้งเลยนะครับวันนี้คือที่เราจะไปตลาดเนี่ยเราจะมีเราจะไปหาขนม อะไรกินดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะทุกคนยังไม่รู้เลยนะว่าที่ตลาดเนี้ยมีขนมอะไรเนาะตอนนี้เราอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับก็จะวันนี้มาเยี่ยมญาตินะครับก็เลย พาน้องจาวามาทำกิจกรรมด้วยอ่าจะได้แบบว่าสัมผัสบรรยากาศแบบนี้บ้างนะครับพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับทุกคนครับติดตามรับชมได้เลยนะครับ
จังหวะที่รถขึ้นเนินก็แบบโอ้โห
<laughs>
ไม่ ไม่ต้องไปนะ
โอ้ถ้าความเร็วขนาดนี้เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ตลาดนี้อยู่ประมาณสักเอ่อประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับโดยประมาณ รอพ่อด้วย
เจ็ดโมงนะอากาศดีมาก
นี่
นี่เราเจอรถไถด้วยพี่เจ้าวะ
โอ้ นี่อันนี้ก็เป็นบ้านนะครับร้านของ เดี๋ยวพ่อลงเกียร์สองดีกว่าเออสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่ นี่วันนี้เราก็จะผ่านบ้านบ้านคนเยอะเลยนะ ก็คือเป็นเหมือนกับบ้าน เอ่อเขาเรียกอะไรแบบเป็นบ้านชาวบ้านอ่ะแบบที่คุณพ่อรู้จักนะ
ตัววัว
เนี่ย
ดูสิ
ครับ
วัววัว
วัว
วัว
อ๋อเฮ้ยมันมีวัวหลายตัว
ชาวบ้านที่นี่เขาจะปลูกอ่าเขาเรียกอะไรสวนมะพร้าวนะคะแล้วก็มีเลี้ยงวัวเยอะเลย
เท้ามะพร้าวเยอะเออ ใช่ใช่ เราถ่ายไปที่ถนนปะ
นู่นเดี๋ยวรถไถแล้ว
อ่า จะได้เห็น
รถไถ
วันนี้เราขี่ขี่อยู่ที่ความเร็วประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เด็กก็มีความสุขสนุกกันใหญ่เลยนะ
อุ้ยอะไร
เดี๋ยวพ่อลองทดสอบเอารถไปลุยในป่าหญ้าหน่อยไหม
อะไรอ่ะ
รถเด้งๆนะ
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมจะเด้งๆนี่เราขับที่ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะมันขับช้าๆตลาดอยู่แค่นิดเดียวเองไม่ไกลมากประมาณสักหนึ่งจุดห้ากิโลไม่แบนเลย
เนี่ยพ่อ พ่อเขาสวยมะพร้าวเนี่ยตรงนี้แหละ
อ๋อ
ยางแบนเพราะโซดานี่แหละ
โอ้ยเขาจุดไฟด้วยที่เนี่ยดูเนี่ยดูมันเขียวๆหมดเลยนะถ้าดูใน
ใช่ดูตอนนี้มันธรรมชาติเพราะเมื่อคืนฝนตกด้วยเนอะ
เขียวเออใช่ใช่
แล้ววันนี้เช้ามาแดดออกหวยอากาศดีดี
ไป แล้วทุกคนอธิบายหน่อยว่าตรงนี้มันคือยังไงนะพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่อะไรนะ
เนี่ยมันจะเป็นพื้นเป็นพื้นแบบก็ยังไง
โอ้โหเจ้าถิ่นอธิบายได้แล้วเก่งจังเลย
คือตรงเนี้ยมันจะเหมือนจะเป็นเป็นถนนแบบหมู่ในหมู่บ้านนะทุกคน แล้วก็เป็นถนนที่มาจะไป สถานีรถไฟกุยบุรีนะครับนี่ไม่รู้แม่จะขับรถชนสะพานหรือเปล่าเนี่ยพ่อกลัวมากเลยเนี่ย
โอ้ไม่ต้องร้องอ่ะที่พ่อเคยมาขับชนแล้ว
ใช่
เมื่อกี้ ไม่ชนไม่ชน
ผมเนี่ย วันอันนี้มันสะพานข้ามคลองกุยบุรีนะครับ
สองตัว
เฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ
ดอกไม้
ดอกไม้
มันเป็นที่ฟ้า
นี่ตรงนี้เราผ่านเขตวัดนะเขตวัดอันนี้กลางคืนน่ากลัวมากเลยนะนี่ก็มีพระพระดำองค์ใหญ่แล้วก็มีฤาษีด้วยนะ
เด้งนะ
ไปทางนี้ก็ได้ไปทางนี้ไปทาง
ไปทางไหนทางไหน
ทางนี้ ทางนี้ นี่ ทางนี้ทางนี้ ไปทางนั้น
อ่าเดี๋ยวลงตรงนี้เลยไหมลงตรงนี้
เอ้ยไม่เอา
เออ
อ้าวตอนนี้เราถึงร้านยี่สิบบาทแล้วนะมีของเล่นเยอะเลยพี่เบสบอกงั้นเดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่าไป มาค่ะพี่จวาลงได้ไหม
โหของเล่นเพียบเลยทุกคนนะอันนี้ก็เป็นแบบว่าเป็น ร้านที่เขามาเปิดในต่างจังหวัดนะครับก็จะเป็นร้าน แบบนี้นะครับก็จะมีของเล่นด้วยนะเยอะแยะเลย เฮ้ยนี่มีพวกด้วยเนี่ยเอาไปไหมเอาไปไหม
ได้
ไม่เอา
ดาบ
เนี่ย
ไม่เอาแล้ว
จะว่า
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
จะว่าดูสิจะว่า
นี่มันมันมันนี่เปล่า
สบาย
คืออะไร
สลาย
ได้
สลาย
ไหนไหนคืออะไรลูก
คืออะไรไม่รู้
โอ
อันนี้คืออะไรอะคะ
้
ท็อฟฟี่ไม่ใช่ท็อฟฟี่นะ
ใช่
ที่ตกแต่งสไลด์
ใช่แต่วันนี้จริงๆเราอยากเล่นเล่น Baby Crystal นะ
ซื้อนี้ไป ด้วยก็ได้นะมันสีสวยดี
Baby Crystal ก็น่าเล่น ได้โอเคเอาหนึ่งอัน อันนี้ไหมอันนี้ไหมเราคุณแม่เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเราซื้ออันนี้ดีกว่า
และเป็น ที่ทาสี
เราซื้อที่ทาสีไปทาสีกันดีกว่า
เออที่ทาสีไปเพ้นท์กันดีกว่า
เอาไปสองชุดไหม เอาไหมพี่เพชร
เอาหนูเอารถ
ไปทาสีที่ทะเลกันโอเคไหม
นี่หนูเอารถหนูเอา
อ่าไป
อ่าน่ะไป
สองอย่างหนูได้สบู่
โอเคค่ะ
หนูได้บาโบ
ไหน
นี่
อันเนี้ยมีพวกกันใช่ไหมอ่าพวกเออพวกกันไปสี่พอไหม
เออเอาเป็นชุดไปอีกชุดไหมเอาอันนี้ไปอีกชุดไหม
ใส่รวมกันได้ไหมคะ
ไหนไหน bubble อยู่ไหน
เลโก้
ไอ้เลโก้โอ้โหเลโก้โอ้โหนี่ร้านของเล่นเนาะก็ราคาถูกๆนะของเล่นยี่สิบบาท นี่คืออะไรคะ
ใช่ สบาย
สไลด์แล้วข้างบนมันมีอะไรด้วยอ่ะ
ท็อปพี่ตกแต่ง
นิ่มด้วย
ข้างบนมีอะไรนะ
นี่เคยมาซื้อแล้ว
อันนี้คืออะไรนะ
แม่ครู
<coughs> แมคโครอ่ะไปเลยไปเลยคุณแม่เดินตามเด็กๆไปเลยครับ ครับทุกคนวันนี้เราก็มาถึงตลาดแล้วแหละเพราะมันก็มีของขายมากมายเลยนะ ของเนี่ยโอ้นี่ข้าวเหนียวอันนี้ก็น่ากินนะฝากคุณยายได้ข้าวหลามก็น่ากิน ข้าวหลามก็น่ากินอยู่
โอ้พี่เพชรบอกว่าวันนี้ข้าวเหนียวหมูทอดไม่มาขาย
อ้าวอดเลย
งั้นเดี๋ยวเราต้องไปหาอย่างอื่นกินกันนะ
ใช่
เอาพ่อดูดิมันอันนี้เป็นเนื้ออกเหรอคะ
ค่ะเป็นเนื้อหน้าอกค่ะไม้ละห้าบาท
นั่นแหละแล้วก็มีเป็นสะโพก
ครับ สะโพกด้วย
แล้วก็ปีก
หนูอยากเอาข้าวเหนียวด้วย
ค่ะก็เอาเป็นเอาเป็นสะโพกสองชิ้นเนี่ยค่ะ เอาไหมแล้วก็ข้าวเหนียว
ใช่
ข้าวเหนียวสัก
สอง
สี่ห่อแล้วกัน
หกห่อแล้วกัน
ครับ แล้วเอาปีกเอามาเนื้อไปด้วยก็ได้ครับ
สี่คน
ทุกคนก็ได้ของเล่นไปแล้วนะครับแล้วก็มาซื้อ ข้าวตอนเช้านะครับอาหารเช้านะทุกคน จะมีเดี๋ยวจะซื้อโจ๊กไปด้วยนะแล้วก็ไก่ทอดข้าวเหนียวนะง่ายๆนะครับ อย่างเงี้ยเหรอ
เอาวะดูวะ
ฮะ
นี่นี่นี่
เฮ้ย
พ่อดู พ่อดูท่าหนู
แล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จตรงไหนอย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ยเหรออ๋อไหนขาลูก
พ่อดูท่าหนู
เฮ้ยนี่มันท่าอะไรเนี่ยท่าอะไร ดูดู <laughs>